ทีมชาติในชุด VNL ครั้งแรกในปีนี้ ปีนี้เนี่ยเธอหัวเสาไป 6 คน น้องเฟิร์นคือ1ใน6
หนูก็จะทำให้เต็มที่ค่ะก็ รอเชียร์ด้วยนะคะ
แม่ดีใจไหมแม่กับครอบครัวดีใจไหมลูก
ดีใจค่ะ
พ่อแม่เขาไม่เคยทิ้งเธอเลยเนี่ยเขามาส่งเธอตลอด
Support สุดๆค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่2คลายความตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ
โดนจะมาตื่นเต้นเหมือนเดิมทำไมลูก
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับเลยเหรอ
เอยค่ะลิเบโร
เอย นี่ติดชาติครั้งแรกไหมลูก
ติดชุดใหญ่ครั้งแรก
นี่ใช่ไหมพี่บอยอยู่กับเด็กอนาคตไกลของทีมชาติวอลเลย์บอลของเรานะคะ ก็คือน้องเอ๋ยกับน้องเฟิร์นสองคนนี้เนี่ยติดทีมชาติในชุด VNL ครั้งแรกในปีนี้ นี่เป็นลิฟต์นะลูกลิฟต์นะลูกเขาใส่หน้ากากเธอเพราะว่าเขา
ใช่ค่ะ
safe ละ เนื่องจากช่วงนี้โควิดมันก็ระบาดรุนแรง มันมีผลกับการแข่งขันน้องสองคนก็ ทำตามกฎเลยนะคะ ก็ใส่หน้ากาก อันนี้เป็นลิฟต์หรือเป็นอะไรนะลูก
หัวเสาค่ะ
หัวเสา ปีนี้เนี่ยเธอหัวเสาไป6คน น้องเฟิร์นคือ1ใน6แล้วก็ลิฟต์3คน นี่ก็จะเป็นตัวช่วยพี่ๆ รู้สึกยังไงบ้างลูก เราได้รับการคัดเลือก โอเคเป็น 30 เป็นทีมชาติชุดใหญ่แล้ว และครั้งนี้ถือว่าเราได้เลือกเป็น1ใน 18 กับการรับใช้ชาติสนามแรกที่ปักกิ่ง
ก็ตื่นเต้นค่ะแล้ว แบบติดครั้งแรกของหนูด้วยค่ะก็ หนูก็จะทำให้เต็มที่ค่ะก็ รอเชียร์ด้วยนะคะ
แม่ดีใจไหมแม่กับครอบครัวดีใจไหมลูก
ดีใจค่ะ ดีใจ ทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ดีใจกันนะครอบครัวหนูว่าลูก
หนูก็ดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเป็นแมตช์แรกของหนู แล้วก็เป็น VNL แรกของหนูด้วยค่ะ
เธอเด็กสองคนนี่เด็กสาวโทษทีอายุเท่าไหร่นะลูก
20 ปีนี้ค่ะ
20 ปีนี้ค่ะ
ทั้งคู่อายุ20จริงๆต้องไปช่วยทีมชาติU21อีกนะถูกไหมแต่ว่าเธอคิดดูว่าเก่งอ่ะขึ้นมารับใช้ชาติแบบชุดใหญ่เลยนะก็ดีใจกับครอบครัวของหนูทั้งสองนะลูกพี่บอยขอให้หนูอดทนแล้วก็จะส่งกำลังใจพี่บอยเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็จะส่งกำลังใจให้หนูทั้งสองคนและเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะลูก พี่บอยให้กำลังใจค่ะส่งกำลังใจให้น้องๆเธอเพราะว่าเขาก็อันนี้ปรบมือกันใหญ่นี่โดนพรมาแล้ว
โดนพร
โดนพรมาแล้วพ่อแม่เขาไม่เคยทิ้งเธอเลยเนี่ยเขามาส่งเธอตลอด
Support สุดๆค่ะ
support มากบินไปไหมเนี่ยไปฮ่องกงไหมเนี่ยไปปักกิ่งไหมเนี่ย support มาก เอาต้องถูกหวยจริงๆไปต่างประเทศมันใช้ทุนสูงเนาะปีนี้เป็นปีที่2คลายความตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ
ทำไมล่ะโดนจะมาตื่นเต้นเหมือนเดิมทำไมลูก
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับเลยเหรอ เวอร์ไปบ้าลูก
จัดกระเป๋า
จัดกระเป๋าเก็บของ น้องก็คืออย่างที่บอกเนาะว่า เธอก็ปีที่2กับการรับใช้ชาติในนาม VNL ยังตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นนะคะ
ทำไมต้องตื่นเต้นนะลูกเราก็ลงสนามมาเยอะ
ก็อาจารย์ปีนี้อาจารย์ออสแกเป็นโค้ชด้วยค่ะ
กดดันเหรอ
ค่อนข้างอยู่ค่ะ
แสดงว่าเราติวเข้มเราทำการฝึกซ้อมมาอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นพอเราจะไปแข่งปุ๊บเราก็คงจะแบบว่า งัดเอามาเต็มที่ป่ะลูกเลยกดดันเหรอ
เต็มที่ที่สุดค่ะ ถ้าแบบมีโอกาสได้ลง
ดนพรบอกเต็มที่ที่สุดถ้ามีโอกาสได้ลง ลงอยู่แล้วลูก เราก็ต้องแบบว่าเต็มที่แม่บอกก็เชียร์เหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้ว
ขอบคุณค่ะแม่ไปไหมคะเนี่ย
เดี๋ยวจะไปกรี๊ด แม่ก็ไปสิแม่จะไปกรี๊ดข้างสนามอ่ะ
จริงเหรอคะ งวดนี้อะนะ
งวดนี้ก็ไปเนี่ยเดี๋ยววันจันทร์ไป
วีคแรก
บินไปตามปลายวันจันทร์
ไม่ไปดูซ้อมก่อนเหรอคะ
ก็วันจันทร์ไปก็วันที่3วันจันทร์ที่2วันที่3หนูแข่งวันที่ 4 ไง
อ๋อสามซ้อมอยู่
ไปดูซ้อมวันที่3ได้ไหมล่ะ
ก็ได้ น่าจะซ้อมหรือเปล่า
น่าจะซ้อมแหละไม่ซ้อม
หนูบอกอาจารย์นอนไม่ซ้อมแล้ว
เหรอบ้าซ้อมอยู่แล้ว
<laughs>
สู้ๆนะลูก
โอเคค่ะ
น้องดนของแม่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ